สวัสดีค่ะกลับมาแล้วนะคะ วันนี้จะมาอ่านไพ่เรื่องดวงการงานค่ะเอ่อหลายคนก็อยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีดวงย้ายงานไหมนะคะเอ๊ะหรือว่าจะอยู่ที่เก่าอยู่ที่เดิมดีกว่า หรือว่าจะย้ายไปที่ใหม่ที่ไหนดีกว่ากันถ้าเปรียบเทียบแล้ว แล้วก็ไปอยู่ที่ใหม่ดีไหมอยู่ที่เดิมจะเป็นอย่างไร ควรอยู่หรือควรไปนะคะ ก็จะมาดูไพ่นะคะ จะมาดูไพ่แบ่งเป็นสองกองคราวนี้ไม่ต้องเลือกนะคะ เปิดไพ่อ่านให้ฟังเฉยๆนะคะ ก็เดี๋ยวนะซื้อขอเลือกไพ่ก่อนนะ อยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ที่เดิมเป็นยังไง แตะไปโอเค อยู่ที่เดิมนะนี่กองนี้นะคะ ส่วนย้ายไปอยู่ที่ใหม่นะคะ ขอสับอีกสักทีแล้วกัน <laughs> ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ จะได้งานหรือเปล่าเหอะ เอางี้ <laughs> มีดวงย้ายงานไหม ถ้าย้ายไปแล้วไปอยู่ที่ใหม่จะดีหรือเปล่านะคะ ก็หยิบอีกนะ หยิบไพ่อีกสักแปดใบ โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สำหรับกองแรกนะคะ ไพ่พูดถึงเอ่อไปอยู่ที่ใหม่นะคะไปอยู่ที่ใหม่จะดีไหมนะคะดูไพ่นะ Nine of Cups โอ้ย Ten of Cups นะ Three of Cups นะคะ ว้าว ไพ่ดีมากเลย Knight of Cups นะคะ Six of Cups โอ้ยดีๆทั้งนั้น <laughs> ถ้าเปิดไพ่ลักษณะนี้ในคำถามที่อยากอยากจะเปลี่ยนงานมีดวงเปลี่ยนงานไหมนะ รับรองว่า work work เลยนะคะ อยู่เป็นที่ welcome มากๆนะคะ ไปสมัครงานที่ใหม่ก็จะได้งานและอาจจะได้มากกว่าหนึ่งที่ด้วยนะเอาจริงๆนะคะ อาจจะได้มากกว่าหนึ่งที่ แล้วก็เป็นมีความ warm welcome มากๆ ก็คือเราเป็นที่ต้อนรับของที่ใหม่นะคะ ไปคุยไปสัมภาษณ์หรือไปทดสอบเนี่ยจะทำการทดสอบการสัมภาษณ์ได้อย่างราบรื่นนะคะที่ใหม่จะค่อนข้างสมพงษ์กับคุณนะคะ ที่ใหม่จะค่อนข้างสมพงษ์เลย แล้วก็ประสบการณ์ทำงานต่างๆเนี่ย นำมาปรับใช้หรือนำมา ใช้ในที่ใหม่ได้อย่างดีมากๆนะคะ ประสบการณ์ของเราตรงกับที่เขากำลังตามหานะคะ เจ้านายก็ดีนะคะ ใจดีมีงานให้ทำเยอะ <laughs> มีงานให้ทำเยอะเลยนะคะ แล้วก็เจ้านายต้องการคนที่มีมีศักยภาพในการจอยทีมนะคะ ซึ่งเขาจะมองเห็นคุณภาพการทำงานและประสบการณ์ของเรา รวมถึงอุปนิสัยด้วยนะคะ นิสัยใจคอของเราค่อนข้างที่จะเป็นที่ถูกใจของที่ใหม่นะคะ แล้วก็ดูแล้วสามารถกลมกลืนเข้ากับทีมได้ดี สรุปก็คือดวงนี้นะคะ ถ้าย้ายไปอยู่ที่ใหม่สมัครงานก็จะได้งานใหม่เข้าไปอยู่ที่ใหม่ แล้วก็มี อนาคตการทำงานที่ราบรื่นนะคะ เป็นเป็นการโยกย้ายที่เหมาะสมแก่เวลาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูไพ่อีกชุดหนึ่งค่ะ ชุดที่บอกว่าอยู่ที่เดิม <laughs> อยู่ที่เดิมดีกว่าไหม อยู่ที่เดิมต่อไปดีกว่านั่นแหละหรือเปล่านะคะ Eight of Coins นะคะ Eight of Spear Nine of Swords นะ Nine of Spear โอ้โห ไพ่แรงมาก <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนี่สุ่มหยิบนะเนี่ย ไพ่แรงๆนะคะ โอเค ถ้าใครเป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้นะ <laughs> ต้องแบบฟังคำทำนายแล้วต้องทำใจนิดนึงนะเหมือนประมาณว่ามีคนอยากให้เราเราไปอ่ะมีคุณมีคนอยากให้คุณไป <laughs> มีคนอยากจะมาแทนที่คุณแล้วก็เพื่อนร่วมงานก็ดูจะไม่ค่อยเข้าขากันไม่ค่อยคือกันนะเจ้านายก็รู้สึกกับคุณแบบงั้นๆนะคะก็อาจจะเรียกว่าภาพรวมของไพ่ชุดนี้คือคำว่าจุดอิ่มตัวนะอิ่มตัวในที่นี้ก็หมายความว่าคุณอาจจะ พอดีพอดี สำหรับการทำงานที่เดิมแล้วไม่มีอะไรที่มันมันน่าสนใจไขว่คว้าเท่าไหร่แล้วนะคะแล้วก็ตัวคุณเองคุณรู้รู้สึกหมดไฟนะคะหมดหมดเรี่ยวแรง <laughs> หมดกำลังใจไม่ไม่ค่อยมี คุณจะไม่ค่อยอินนะคะเหมือนจะเรียกว่าไม่มี drive ในแรงไม่มี drive ในการขับเคลื่อนในการทำงานนะคะงานก็ล้นมือบางทีก็รู้สึกเหมือนโดนแกล้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครเข้าข้างไม่มีอะไรเป็นใจเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพแวดล้อมผู้คนเจ้านายเอ่ยอะไรเอ่ยมันคงจะเรียกว่าถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะคะแล้วก็อนาคตอันใกล้นี้อาจจะมีอะไรแบบหนักๆยากๆเตรียมรอเราอยู่ข้างหน้านะคะถ้ารับโบนัสแล้วเราไปดีกว่า <laughs> ประมาณว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราได้ประสบการณ์โบนัสหมายถึงประสบการณ์แล้วกันนะมีประสบการณ์ในการทำงานที่เต็มไม้เต็มมือแล้วได้เรียนรู้อะไรแบบครบถ้วนทุกอย่างแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่คุณจะก้าวไปต่อแล้วล่ะอยู่ที่เดิมคุณจะโดนกักโดนกักไว้เท่าๆเดิมเติบโตแค่ตามนโยบายเท่านั้นอาจจะปรับขึ้นนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าคุณ move ออกไปข้างนอกนะคะไปสร้างประสบการณ์ใหม่ไปรับตำแหน่งใหม่ที่เติบโตขึ้นนะคะที่ท้าทายมากกว่าเดิมเนี่ยไพ่บอกว่าคุณจะได้ผลตอบแทนค่าตอบแทนแล้วก็ประสบการณ์ทำงานที่เลอค่านะคะเรียกว่าเป็นก้าวต่อไปแล้วล่ะอยู่ที่เดิมคงจะโดนแช่อิ่ม <laughs> โดนแช่อิ่มไม่รู้จะไปทางไหนนะคะก็เรียกว่าใครที่กำลังมองหางานนะแล้วก็อยากจะก้าวต่อไปนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมแล้วนะคะก็เตรียมความพร้อมในการ หางานไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานนะคะเตรียมความพร้อมไว้เยอะๆนะคะพูดคุยโชว์เอาเอาสิ่งดีๆออกมาโชว์นะคะอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะประสบการณ์การประสบการณ์ทำงานที่ดีๆเด่นๆอย่าเก็บไว้คนเดียวเอาออกมาโชว์งัดออกมานะคะให้เขาได้รู้ได้จำว่านี่เรานะมีผลงานแบบนี้นะคะแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้เติบโตก้าวต่อไปอีกนะคะ ค่ะทุกคนที่กำลังมองหางานอยู่นะคะก็บางคนก็อยากจะได้กำลังใจได้พลังใจเนาะบางคนก็อยากจะพึ่งพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือสายมูทั้งหลายนะคะก็มีเทคนิคเคล็ดลับนิดหน่อยๆนะคะที่อาจารย์เองเคยมีประสบการณ์นะคะที่ ในอดีต <laughs> ในอดีตที่เคยทำงานประจำนะคะแล้วก็เป็นช่วงเปลี่ยนงานอะไรเงี้ยนะคะอยากจะได้งานอยากจะสมหวังอยากจะมีความเจริญก้าวหน้านะคะก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่อยากเอามาฝากนะคะในช่วงที่ก่อนสัมภาษณ์งานนะคะก็อยากให้ทำบุญทำสังฆทานนะคะถวายผ้าไตรนะคะเพื่อกลุยทางปูทางในการที่จะก้าวเข้าไปในวัฏจักรการทำงานที่ใหม่นะคะได้รับโอกาสนะคะมันเป็นการกลุยทางเพื่อที่จะได้รับโอกาสดีๆนะคะตำแหน่งดีๆเงินเดือนดีๆจะได้เข้ามาถึงเรานะคะแล้วก็อีกทางหนึ่งนะคะที่จะช่วยเสริมกำลังใจนะคะก็คือการ ปรับลุคเปลี่ยนลุคนะคะอย่าลืมดูตัวเองด้วยส่องกระจกดูตัวเองหัวจดเท้านะเรารู้สึกมั่นใจในในในคนเดิมที่เราเป็นอยู่ไหมถ้าเราอยากจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นเราควรปรับอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นทรงผมทรงผมที่เหมาะกับดวงเราสีผมที่เหมาะนะคะเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าที่จะใส่ไปสัมภาษณ์งานหรือใส่ไปสอบอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะสีอ่อนสีเข้มใส่สูทไหมหรือใส่แต่งตัวอย่างไรรองเท้ากระเป๋าสีต่างๆการวางท่าทางการเตรียมตัวเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะนอกนอกเหนือจากประสบการณ์ทำงานที่เราจะไปบอกเล่าสู่กันฟังนะคะแล้วก็อีกนิดนึงในวันสัมภาษณ์งานคุณจะต้องเจอกับอะไรมาถามไพ่ได้นะคะถามไพ่ได้ไพ่ตอบได้นะคะว่าคุณจะเจอสถานการณ์แบบไหนกับผู้ที่สัมภาษณ์คุณเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะไพ่สามารถแนะนำได้เพื่อที่คุณจะได้เตรียมตัวก่อนไปรับตำแหน่งใหม่ตำแหน่งงานใหม่ๆนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนอยู่ฟังกันจนถึงช่วงท้ายของคลิปนี้นะคะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักได้เลยค่ะใครที่อยากจะเรียนอ่านไพ่นะคะเพื่อที่จะดูดวงให้ตัวเองเพราะเสียตังค์มาเยอะแล้วนะเสียตังค์ให้หมอมาเยอะแล้วเปิดไพ่ดูให้ตัวเองบ้างดีกว่าอยากดูไพ่เป็นยินดีสอนค่ะสำหรับใครที่อยากดูไพ่ทางออนไลน์เพื่อที่จะสร้างรายได้ก็ยินดีสอนเช่นกันนะคะมาคุยกันได้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ